สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการของเรา ไนน์เอ็นเตอร์เทนแป๋วเองภัทรว
นี่ ครับผมเต๋อครับผีมนี่เมื่อกี้เราเปิดมาด้วยเพลงโลกของผึ้ง
ใช
นะฮะเพ่ราะวันนี้วัน่ที่
ใช
13 มิถุนายนจริงๆต้องบอกว่าวันที่ 13 มิถุนายนของทุกปีเนี่ยนะฮะจะเป็นวันที่เรารำลึกถึงการจากไปของราชินีเพลงลูกทุ่งคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
ค่ะดังนั้นคุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ครับ
น้องเพชรค่ะน้องเพชรภัควรรธน์นะคะลูกชายคนเดียวของแม่ผึ้งก็ได้เดินทางไปทำบุญ ครบรอบเสียชีวิตของคุณแม่พร้อมกับคุณพ่อก็ไปค่ะคุณไกรสร
ครับผมนะฮะที่วัดภาษีเอกมัยต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยแม่ผึ้งจากเราไป
นะคะที่วัดภาษีเอกมัย
30 ปีแล้วนะครับผม
เร็วเหลือเกิน
ช่วงเช้าวันนี้ครับมีพิธีบวงสรวงช่วงประมาณ 9 โมงก่อนจะมีพิธีถวายภัตตาหารเพลนะฮะแล้วก็มอบทุนการศึกษาก่อนหน้านี้วันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยทางครอบครัวเขาก็ทำพิธีเปลี่ยนชุดของแม่ผึ้งนะฮะโดยปีนี้เลือกชุดเดรสสั้นสีดำมีผ้าโพกหัวพร้อมเครื่องประดับเพชรต่างหูสร้อยคอแหวนเข็มขัดรวมไปถึงไมโครโฟนประดับเพชรครับ
ใช่ น้องเพชรค่ะเขาก็บอกว่ารู้สึกชื่นใจจังเลยที่แฟนเพลงเนี่ยยังรักและคิดถึงแม่ผึ้งแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแล้วนะคะส่วนสำหรับตัวเองเนี่ยก็ได้บอกกับแม่ผึ้งไปว่าขอให้คุณพ่อเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงคือขอพรจากแม่
ครับผมส่วนคุณพ่อก็เหมือนกันนะฮะวันนี้ใส่เสื้อเชิ้ตลายดอกกุหลาบซึ่งต้องบอกว่าเป็นเสื้อที่แม่ผึ้งเนี่ยซื้อไว้ให้ก่อนเสียชีวิตได้ไม่กี่ปีนะครับวันนี้คุณพ่อไกรสรก็เลยนำมาใส่แล้วก็เช่นเดียวกันคุณพ่อก็บอกแม่ผึ้งด้วยว่าให้ดูแลลูกชายด้วย
คือเขาก็มีความรักและความเป็นห่วงกันนะคุณผู้ชมค่ะแต่ทีนี้ค่ะก็จะมาถึงสิ่งที่ เราจะไม่พูดนะคะแต่เดี๋ยวอีกสักครู่คุณผู้ชมจะต้องตั้งใจดูภาพเอาเองนะคะ
นะฮะอันนี้เราไม่ได้บอกอะไรนะ
เราไม่บอก
ไม่ได้พูดอะไรนะแต่ว่าภาพเนี่ยให้ภาพเล่าเรื่องเลยนะครับผมแหมก็ช่วงนี้มันก็คือเป็นประจำทุกปีแล้วก็ช่วงนี้ก็ใกล้กลางเดือนแล
แล้วนี่ ใช้
วอีกไม่กี่วันเอาใจแฟนคลับแม่ผึ้งหน่อย
่ นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งสติตั้งสมาธิใช้ประสบการณ์ทั้งหมดชีวิตเท่าที่มีแล้วดูอย่ากระพริบตาเอาเร็วฮึบฮึบ ฮึบอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่สำหรับแป๋วตอนนี้สมาธิแน่นิ่งนะคะทุกคนกลั้นหายใจแล้วดูดู
โอเค
ยังไงแล้วมาบอกกันด้วยนะเร็ว
ดูกันว่า
เร็ว
เลขที่ออกจะเป็นเลขอะไรนะฮะ ก็ตามนั้นตามที่คุณผู้ชมเห็น ก็เข้าใกล้กลางเดือนแล้ววันนี้ก็รำลึก 30 ปีการจากไปของราชินีเพลงลูกทุ่งแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับผม
นะคะ นะคะ อ่ะยังไง ขอเสียงคุณพ่อคุณลูกกันหน่อยนะดีนะอยากฟัง
ชื่นใจครับ แล้วก็ขอขอบคุณไปถึงแฟนๆด้วยนะครับ ที่ยังรักและก็ยังคิดถึงแม่ผึ้งอยู่ 30 ปีแล้วครับ
ได้บอกคุณแม่ว่าไงบ้างคะ
เมื่อกี้แหละครับ เอาตรงๆนะครับตะกี้ก็บอกเรื่องป๊าครับ อยากจะให้ป๊าเขาสุขภาพแข็งแรงอยากให้อยู่กับผมนานๆอะไรครับ
ก็คง อธิษฐาน แล้วก็ฝันว่าแม่เขายังมาดูแลอยู่ขอให้แม่เขาดูแลเรื่องสุขภาพเรื่องการตัดสินใจ เรื่องการที่คบ คนคบสาวอะไรอย่างเงี้ยพ่อเป็นห่วงอยู่แม่เขาต้องเป็นห่วงเป็นเรื่องธรรมดาเนาะเพราะฉะนั้นเขาโตแล้วแล้วก็ หน้าที่การงานเริ่มจะดีขึ้นงานเริ่มจะเข้ามากขึ้น เรื่องวัด ที่วัดภาษีนี้เพชรเขาก็เป็นผู้ดูแลตอนปีนี้นะก็ให้เขาดูแลหมดเลยเพราะว่าอย่างว่าพ่อเริ่มอายุมากขึ้นมากขึ้นถ้าไม่ปล่อยวางตรงนี้ตอนนี้ ก็เพชรก็คง ไม่ได้มา ออกหน้าเต็มที่เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจากนี้ไปให้เพชรเขาดูแล เพราะว่าเขาสมควรที่จะได้รับตรงนี้แล้วก็ถ่ายทอด เจตนารมณ์ของแม่เขา ตั้งแต่นี้ต่อไปครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศเมื่อเช้านี้
ค่ะ
นะครับผม
แล้วก็ที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ซึ่งที่นั่นคือบ้านเกิดของแม่ผึ้งค่ะก็จะมีการจัดงานบำเพ็ญกุศลครบรอบ30
ครับ
ปีที่จากไปอย่างยิ่งใหญ่บอกเลยว่ายิ่งใหญ่นะคะใช่ค่ะก็จะมีงานคอนเสิร์ตด้วยนะคะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่10
ครับ ยิ่งใหญ่เลย
ถึง 18แล้ว
มิถุนายนนี้
ใช่ค่ะแล้วก็ในวันนี้ช่วงเช้าก็เดี๋ยวมีพิธีทำบุญนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงค่ำก็จะมีคอนเสิร์ตด้วย
ครับ นี่นักร้องสาวคนนี้เนี่ยต้องมานะฮะเปาเปาวลีนั่นเองซึ่งต้องบอกว่าเปาเปาวลีเองเนี่ยเขาโด่งดังจากการรับบทแม่ผึ้งนะครับในภาพยนตร์เมื่อปี
ต้องมา
2554 เมื่อ
ใช่ใช่
4 วันก่อนก็เดินทางไปสักการะแม่ผึ้งพร้อมกับนักร้องหนุ่มนะฮะตรีชัยนรงค์นะครับแล้วก็ยังมีการร้องเพลงโลกของผึ้งเพลงที่เมื่อกี้เราเปิดไปตอนต้นรายการนั่นแหละนะฮะเพลงดังของแม่พุ่มพวงหรือว่าแม่ผึ้งของเรานะครับถวายที่หุ่นของแม่ผึ้งภายในจังหวัดภายในวัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีด้วย
อ่าฮะ พุ่มพวงดวงจันทร์มีชื่อจริงว่ารำพึงจิตหานค่ะก่อนหน้านี้ที่จะเป็นนักร้องนะคุณผู้ชมค่ะแม่เขาก็จะมีฐานะแบบคือยากจนมากอ่ะครอบครัวรับจ้างทำไร่อ้อยนะคะจนกระทั่งอายุได้15 ปีค่ะคุณอาไวยพจน์เพชรสุพรรณก็เห็นความสามารถจึงชักนำเข้าสู่วงการค่ะแต่ว่าแม่ผึ้งอ่ะเรียนไม่จบแม้กระทั่งชั้นป.2 เลยก็ทำให้แม่ผึ้งเนี่ยเป็นคนที่แบบ อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่นั่นไม่ได้เป็นอุปสรรคกับการร้องเพลงเลยค่ะเพราะว่าแม่ผึ้งมีความจำที่ดีมากและเป็นบุคคลที่มีพรสวรรค์และในที่สุดก็กลายเป็นนักร้องชื่อดังสมกับสมญานามราชินีแห่งวงการลูกทุ่งแล้วก็เป็นที่จดจำมาจนถึงเราทุกวันนี้ค่ะ
ครับผม เอาจริงๆเราก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะพี่ถ้าสมมติว่าเราอ่านอะไรคือหมายถึงว่าด้วยความสามารถของเราเราต้องจำเนื้อเพลงทั้งหมดอะ
เราจะบอก ยังไง จริง
แล้วก็ร้องแล้วยังต้องตรงจังหวะร้องแล้วยังต้อง entertain คนดูไปอีกถ้านึกถึงแม่ผึ้งนี่พี่เป๋านึกถึงเพลงอะไรพี่
โอ้เออเอออือหือหล่อจัง
โอ้โหตั๊กแตนโยงโยผูโบทัดดอกจำใช่ไหม
ตั้งแต่ยังโยใช่ แล้วก็อีกมหาศาลเพลงคือเหมือนเราอะเติบโตมากับเพลงลูกทุ่งเนาะเพราะว่าเราอยู่ที่ใต้เนาะซึ่งที่นั่นก็จะฟังเพลงลูกทุ่ง
ครับผม เออ ใช
ก็คือ่เพลงตั้งแต่ชุดแรกของแม่พึ่งอะค่ะ
ครับผม
มาจนถึงชุดหลังสุดที่มีความแบบสนุกสนานมาก
เอ อใช่
ร้องได้หมดค่ะ
แหม่ต้องบอกว่า
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายอย่างเงี้ย
โอ้โฮน
ที่ไหนที่นั่นเลยเธอี่ไป
เราจะโดนลิขสิทธิ์เราร้องกันแบบเป็นหลายเพลงมากเลยนะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเพลงเปิดฟอร์ฉันเลยเธอ
<laughs> อ้าว แต่วันนี้ก็แหมอย่างที่บอกนะครับผมเรามารำลึกการจากไปครบรอบ30ปีของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะฮะก็จะอยู่ในดวงใจของเราตลอดไปอยากจะร้องปิดอีกทีหนึ่งมือสุริยนต์พอก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
ค่ะ อย่าพอ <laughs> ไม่ได้เลย
<laughs> อ้าว มาต่อไปดีกว่าพี่
ครับผมเรื่องราวของความรักคู่นี้ค่ะหมากปริญกับคิมเบอร์รี่อย่างที่รู้ว่าคู่นี้เขาอะแบบสายปาต้องโกตัวต้องติด
ครับผม สายหวานอยู่แล้ว
ใช่ แต่ว่า
แต่ว่ายังไงจ๊ะ
เดี๋ยวเขาก็จะต้องห่างกันไปนิดนึงนะคะ 5 วันค่ะฝ่ายหญิงอะเขาบินไปทำงานที่ประเทศสเปน
ครับ อ๋อ
แล้วหมากก็ไม่ได้ไปส่งหรอกแต่ว่าก่อนที่จะเดินทางอ่ะเขาก็ใช้เวลาอยู่ร่วมกันทั้งวันทั้งคืนจะได้ให้หายคิดถึงกันล่วงหน้าแล่้ว
นี เมื่อกี้บอกว่าจะต้องห่างกันใช่ไหมแต่ว่าจริงๆอ่ะเขาอ่ะมีของที่จะติดตัวนะครับผมก็คือเป็นของแทนใจนั่นแหละ
จ้า
นั่นก็คือแหวนบนนิ้วนางซ้ายนะครับที่ตกลงว่าจะใส่กันตลอดใส่กันตลอดเลยทำให้หายคิดถึงกันนะฮะอันนี้เป็น
จ้า นี่ไงเห็นเลย
คนละเขาเรียกว่าคนละวงกัน
คือ
กับที่เราเห็นตอนที่ขอแต่งงานนะฮะอันนี้เป็นแทนใจ
คนละวง อันนี้เป็นแหวนแทนใจแล้ว
แทนใจเพราะว่ามีพิมพ์ด้วยว่า
เขามีสลักชื่อด้วย
everywhere with you นะฮะก็คือ
เอ้ ยหวานไปอีก
ทุกที่เนี่ยฉันจะอยู่กับเธอนะจ๊ะถึงแม้ว่าตัวฉันจะไม่ได้อยู่กับเธอแต่ว่าแหวนวงนี้จะแทนใจฉันอยู่กับเธอจ้า
หวานไปอีก ใช่ทุกครั้งที่คิดถึงก็จะได้มองแหวนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแหวนก็จะมีการสลักชื่อ ของอีกฝั่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาจะไม่ค่อยเอาไปต่างประเทศก็คือแหวนที่มีเพชรอะแหวนขอแต่งงานอะเขากลัวด้วยความโก๊ะเดี๋ยวหัวเพชรหลุด
ครับผม อุ้ยแหมแต่ว่าไปต่างประเทศนี่
คือ
แหมต้องบอกว่าของมีค่าเนี่ยมันน่ากลัวนะแล้วหมากเขาก็กลัวด้วยว่าคิมเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวจะไป
ใช่สิ
ลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่า
คือน้องใส่โก๊ะน่ารักน่าเอ็นดู
นะ
<laughs> เดี๋ยวหัวเพชรหาย
นะฮะ เพชรหายขึ้นมานี่เรื่องใหญ่
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็เลยเอาแหวนแทนใจไปใส่ก่อนแล้วคู่นี้ช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะเขาจะทำงานหนักกันหน่อยแหละทั้งคู่เลยเพราะว่าแน่นอนค่ะมันก็คือเรื่องราวของความมั่นคงในชีวิตใช่ไหม
ครับผม
ไม่ได้ไปส่งแต่ว่าอยู่ด้วยทั้งวัน เพราะว่าเมื่อวานก็มีพี่สาวเข้าไปด้วยครับก็คิดถึงเป็นห่วงมากขึ้นแหละเอาจริงๆนะก็คิดถึงว่า ขอให้เดินทางปลอดภัยขอให้แบบเขาเรียกว่าอะไรไปทำงานแล้วมีความสุข แล้วก็เก็บประสบการณ์กลับมาแล้วก็เล่าให้ฟังด้วย ผมก็ไม่เอาจริงๆไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะแต่ว่าก็ มันก็คงต้องอยู่แบบนี้ไปตลอดชีวิตแล้วล่ะ
เวลามองไปมันเป็นยังไงคะความรักสัญญา
มันเห็นหน้าเขาลอยขึ้นมาแล้ว
นี่คือต้องอย่างคิมอ่ะคิมเขาก็ต้องใส่ตลอด
ใส่ตลอดที่ถามผมว่าจะเอาวงไหนไปดีเอาไปด้วยนะผมว่าไม่ต้องเอาไปเดี๋ยวหายเอาวงเล็กๆไปพอแล้วเอาวงที่เคยซื้อให้อะไรเงี้ย
อ่า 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 เป็นสัญลักษณ์แทนใจแบบอยู่ติดตัวตลอดเวลานิ้วนางข้างซ้ายอย่างเงี้ยมี feel อย่างนั้นเลยไหม
ใช่ครับเราก็เป็นความไม่ชินอ่ะเราก็ยังเห็นเมื่อวานนี่เองเมื่อวานก็แบบ ไปทำธุระกันอะไรอย่างเงี้ยนั่งขับรถกันแล้วก็จับมือกันแล้วเราก็มาเห็นว่าเอ้ยมันน่ารักดีเว้ยมีแหวนคู่อะไรเงี้ย น่ารักดี
อยู่ไทยคิมก็จะใส่แหวนที่เป็นแหวนเพชรที่เราขอ
ใช่ใส่ตลอดเลยใส่ตลอดเลย
บอกเขาระวังยังไงไหมคะเพชรเพิร์ด
ก็ผมก็ไม่ต้องผมไม่ได้บอกแต่ผมคอยมองตลอด <laughs> ว่ามันจะหลุดเมื่อไหร่ <laughs> คอยเล็งตลอดใช่ก็กลัวเหมือนกันกลัวมันแบบจะ ล่วงหลุดล่วงไปตอนไหนอะไรเงี้ยเราเองยังเสียวเลยว่าแบบมันเราบางทีเราเผลอเนาะบางทีอาจจะหลุดได้อะไรเงี้ย
ก็ด้วยความที่เพชรมันเม็ดใหญ่มากใช่ไหมหนามเตยมันก็อาจจะแบบว่าบางทีไปทำนู่นทำนี่ถ้าหลุดไปมันก็นะ
เออ มันหนักไง เดี๋ยวหนำเตยจะเอาไม่อยู่เพราะว่าเพชรมันหนัก
เพชรมันหนักเม็ดเพชรมันเม็ดใหญ่จริงๆนะฮะ
นิดนึง มันใหญ่
อ้าวมาถึงอีกหนึ่งคู่นะครับผมจอห์ณจินดาโชตินะครับแล้วก็แฟนก็คือเพชรภิพัชราแก้วจินดานั่นเองนะครับผมเจ้าของแบรนด์กระเป๋าเครื่องหนังนะฮะต้องบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างความรักและหน้าที่การงานทั้งสองคนลงตัวมากๆ
<laughs> น่ารัก <coughs> ค่ะ ค่ะ เอ้ยจริงๆคุณผู้ชมแล้วจะเห็นได้ชัดเลยเนี่ยในวันที่เขามีการเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ของฝ่ายหญิงนะคะฌอห์ณเขาจะอยู่ข้างๆตลอดแล้วก็รับบทเป็นช่างภาพให้ด้วยทั้งในงานด้วยอะไรด้วยแล้วก็แบบเห็นบอกว่าสินค้า
ครับ
ฌอห์ณเขาก็เป็นช่างภาพถ่ายให้ด้วย
นี่นะฮะเขาบอกว่าเวลาทำงานด้วยกันเนี่ยคนเป็นคู่กันเนี่ยมันก็ต้องฟังกันใช่ไหมฮะฟังความคิดเห็นของกันและกันนะครับเขาบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยรับฟังกันเหมือนเดิมปรับกันตลอดนะครับผมไม่เคยทะเลาะกันเลยในเรื่องเดิมๆนะฮะสักครั้งหนึ่งชอนบอกว่าแฟนสาวพอเวลาเข้ามาเนี่ยนะฮะก็เปลี่ยนทัศนคติของตัวเองไปเยอะเหมือนกันมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตอะเนาะ
คู่นี้ก็น่ารักนะ ใช่ใช่ เออเออ อืม อืม เออดีอ่ะดีอ่ะ อ่าฮะอ่าฮะเขาว่ากันว่าเวลาที่ใครสักคนเข้ามาในชีวิตเราอะแล้วทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปและไปในทางที่ดีขึ้นอะ
ครับ
อันนั้นอะ work
เออใช่
ใช่ป่ะแล้วคู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ต่างฝ่ายต่างก็ทำงานหนักโดยเฉพาะฝั่งฌอห์ณเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าที่เขาทำงานหนักจนแบบว่า7
ใช่
วันว่างั้นเถอะแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือเพื่อให้แฟนเนี่ยมีความมั่นใจในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตคู่นี้ไม่ค่อยได้เห็นเขาสัมภาษณ์คู่แต่ครั้งนี้มีมาให้ดูค่ะ
ครับ ต้องหวานแน่ๆ
น่ารักอ่ะ
ผมพูดเสมอว่าเป็นความโชคดีที่มีเขา เขาเป็นคนที่เจตนาที่ดีและมีความสามารถ มันส่งผลให้เราคนที่เขาเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีมากๆทำให้เราขับเคลื่อนไปในทางที่ดี คุณเพชรเองก็เป็นคนเปิดทัศนคติในการรับฟังที่ดี เขาเห็นความต่างเขาก็จะไม่ตัดสิน แล้วเขาก็จะถามว่าเออพี่คิดอย่างนี้เพราะอะไรเราปรับเราจะไม่ได้รู้สึกเครียดในการปรับ เรารู้สึกว่าเป็นเรื่องสิ่งใหม่ เราเพิ่งคุยกันเมื่อ2 วันก่อนเนี่ยว่าเราไม่เคยทะเลาะกันเรื่องเดิม เราไอการที่เราท้อคือสิ่งใหม่ที่เราไม่เคยเจอในอีกด้านหนึ่งของกันและกัน
เขาอ่อนโยนมากกว่าแบบที่เห็นนะตอนแรกแล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นคน caring มากๆแล้วก็ใส่ใจในทุกรายละเอียดจริงๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าในเรื่องของความคิดด้วยอะเพชรรู้สึกว่าคนที่เขาสามารถ lead เพชรได้อะเขาก็ต้องมีความคิดที่ดีแล้วก็ต้องมีเจตนาที่ดีด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาเขาไปงานกองผมอะไรเงี้ยเขาก็ไปในทุกสถานะเขาก็สอนให้ผมว่าเวลาเราช่วยเหลือกันเราจะไม่เอาอัตตาตัวเองมาเป็นที่ตั้งวันนี้ก็เลยมาคือเขาให้ผมทำอะไรผมก็ทำเพราะว่าในทางเดียวกันคือ ในงานของผมเขาก็ทำเช่นกันอยู่ในสายตาของครอบครัวทั้งสองคนตลอดนะครับเราเข้าออกบ้านของทั้งสองฝ่ายฉะนั้นเขา ค่อนข้างให้สิทธิ์ของความเป็นผู้ใหญ่ของทั้งสองคนจะไม่มีการแบบถึงเวลาแล้วนะอะไรเงี้ยเขาเห็นแล้วแหละว่าต่างฝ่ายต่างตั้งใจทำงานกันขนาดนี้คงมีเป้าหมายร่วมกันแล้วแหละอะไรเงี้ยครับ
นี่น่ารัก
น่ารักนะ
พูดถึงเรื่องความมั่นคงในอนาคตด้วยพอทำงานร่วมกันเนี่ยนะพอคนเป็นแฟนกันก็อย่างที่เขาบอกไปมันก็ต้องมีการพูดคุยปรับทัศนคติกันตลอดแหละ
อืม อ่า ใช่ใช่แล้วก็เมื่อกี้เขาพูดไว้น่าฟังนะคะคือคู่เนี้ยเขามีลักษณะของการรับฟังกัน
ครับ เออ
พอรับฟังกันปุ๊บก็ไม่ทะเลาะกันแต่เป็นการค่อยๆพากันปรับพากันติดปีกกัน
ครับ
ฟังแล้วเราก็รู้สึกดีดี
ใช
ช่อบ
นะฮะ
วันนี้ได้ยิ้มหลายคู่ละ
ได้ยิ้มหลายคู่
อ่ะต่อไปก็ได้ยิ้มเหมือนกันแหละนะหนุ่มสายแฟร์เขามาเจอกันค่ะ
กันอรรถพันธ์คนนี้เนี่ยต้องบ่อกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าอยากจะเจอตัวเนี่ยให้ไปเจอเขาที่ทะเลเพราะเขาชอบไปทะเลมาก
ใช สายริมเลไงชอบนั่งริมเลเพราะเขาขี้แต่งตัวแล้วไปทะเลมันจะได้แต่งตัวนะเธอแต่รอบนี้เขาไปกับพีพี
ๆเออ ครับผม นะ
พีพี
พีพีกฤษฏ์
นี่
เนี่ยก็เลยได้ภาพแบบนี้มานะฮะแฟนคลับก็กรี๊ดกราดกันไปนะครับผมเพราะว่ามาด้วยกันก็จริงแต่ว่าไม่ได้นัดเรื่องการแต่งตัวนะว่าจะจัดชุดอะไรกันไป
ไอ้ที่กรีด ไอ้ที่กรีดนี่ไม่ใช่อะไรหรอกเต๋อกรีดไม่ใส่เสื้อ
กินไม่ใส่เสื้อ
น่ารักไง
ใช่ไหม
แล้วแต่ละรูปอ่ะ
แต่ละรูปเขาบอกว่ากดไลค์เกิน 400,000 ไลค์นะจ๊ะ
เลิศแล้วทีของฉันฉันไปไหนมาไหนนะกดไลค์ไม่เกิน5 ทำไมโลกใบนี้มันไม่ยุติธรรม
เอ้ย เออไม่ก็เขาถอดเสื้อไงพี่
แต่เนอะ ใช่ไหมเดี๋ยวฉันถอดมั่ง
อย่าพึ่ง
<laughs> ไม่ใช่
อย่าพึ่ง
ไลค์ฉันไม่เหลือละ
ใจเย็นๆก่อนอย่าพึ่งอันนี้ <laughs> ให้น้องพีพีกับน้องกันเขาถอดไปก่อนนะฮะแต่ปกติเราก็จะรอดูแฟชั่นเก๋ๆของสองคนนี้เพราะว่าเขาเป็นสายแฟร์ใช่ไหมฮะแต่ว่ามาเซตนี้มันเป็นเซตถอดเสื้อไง
น้องน่ารักอ่ะ ใช่ใช่ ใช่น้องกันก็ไม่ธรรมดา แต่น้องกันเขาไม่ธรรมดาเธอก็รู้ใช่ไหม
ใช่
เขาจะเป็นสายเนี่ยดูเอาให้เริ่มดูชุด
ดูชุด
เขาก็จะแบบ mix and match เอาชุดนั้นมาประกบชุดนี้เอาชุดนี้ไปประกบชุดนั้นเห็นไหม1 2 3 4 accessory นั่นแล้วสีสันเยอะเฮ้ยนาง
ครับผม
mix เก่งดูดิ
นี่เก่ง
mix เก่ง
ต้องบอกว่าเป็นสายแฟร์จริงๆนะฮะสุดปังแมตช์นี้เนี่ยก็จะได้เห็นคอลเลกชันใหม่ผมคิดว่าน่าจะมาเรื่อยๆแหละเพราะว่าน้องกันเขาเป็นสายแฟร์อยู่แล้ว
เฮ้ยเขาน่ารักนะเธอแต่งตัวน่ารักอะแต่งตัวเก๋แล้วพอไปกับ พีพี พอกันเลยเฮ้ยเธอแต่งตัวดีเนี่ยแว่นอันนี้ฉันขอฉันชอบ แล้วอันเนี้ย
อันนี้คือชุดออกงานนะฮะ
ชุดออกงานข้างหน้าดูแบบเอ้ยเรียบร้อยอ่ะเธอเรียบร้อยอ่ะก็เรียบร้อยนี่เธอแล้วยังไงอ่ะ
เก๋ๆเก๋ๆเก๋ๆชุดด้านหน้าเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะฮะอาจจะดูเหมือนเป็นสูทปกติทั่วไปใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังว่ามีความแฟร์จังไงอันนั้นนั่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 นนะนี่เป็นยังไง
ไหนไหนเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวฉันเห็นหลังแปลกๆ ก็สูทอ่ะ โอ้ my god มันต้องอย่างนี้ค่ะลูกชอบ <laughs> ดูแบบดูข้างหน้าก็เรียบร้อยดีหันหลังมาก็ไม่ธรรมดา
นะฮะก็บอกแล้วน้องกันเขาสายแฟร์นะครับผม
แล้วชุดแบบนี้คุณผู้ชม
สาวๆนี่ก็กรี๊ดนะ
คือชุดแบบนี้ไม่ใช่ว่าคิดจะหยิบมาใส่ก็ใส่ได้ใช่ไหมมันก็ต้องแบบงานเนี้ยใส่ได้ใส่ได้น้องก็เลยเอามาจัดแกปกติยังไงใส่ไปตลาดเหรอ
แล้วคือ น้องต้องผิวเนียนเพราะว่าอย่างเป็นเราใส่อย่างเงี้ย
สิวเรียง
เปิดมานี่คือโอ้โห ยาทาสิวอาจจะต้องเข้าผมนะ
ใช่ไหมคะ
นะฮะแต่จริงๆน้องกันเขาก็บอกว่าเขาก็หาโอกาสใส่ชุดนี้อยู่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าจริงๆชุดนี้มันก็แหมมันไม่ได้ใส่กันง่ายๆแล้วก็ใส่กันได้ทุกวันนะครับผมวันนี้มางานก็เลยจัดซะหน่อยนะฮะก็อย่างที่เห็นมาว่าใส่แล้วก็ดูคือเป็นสายแฟร์
ยารักษาสิวต้องเข้า อ่าฮะอ่าฮะ เธอมันเซ็กซี่ น้องจ๋าน้องจ๋ามาพี่ฟังเสียงน้องหน่อยลูก
อันนี้หวือหวาสุดครับ เพราะว่าไม่รู้จะใส่ตอนไหนก็เลยใส่มางานนี้แล้วกัน เขาบอกว่างานปิดแต่อ๋อไม่ปิดขนาดนั้น ชุดวันนี้เป็นชุดที่เรามีอยู่นานแล้ว แต่เรายังไม่รู้ว่าจะใส่ไปไหนดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเราเอามาใส่ช้ากว่านี้เดี๋ยวคอลเลกชันนี้เขาจะหายไป เราก็เลยเอามาใส่ดีกว่าครับ งานปิดปิดข้างหน้าเปิดข้างหลังใช่ แฟนๆคิดถึงไงก็เลยให้แฟนๆเห็นแผ่นหลัง เต็มที่ครับเลือกอันไหนที่เรารู้สึกว่าเราใส่แล้วเรารู้สึกว่าโอเค หรือว่าชิ้นไหนเรารู้สึกว่าเอ้ยเราใส่ได้อะไรเงี้ยเราก็จะซื้อชิ้นนั้นอะไรเงี้ยใช่เหมือนให้ไปแต่งตัวให้คนอื่นทำไม่ได้ ใช่ต้องแบบทำเองรู้เองว่าใส่นี้เราโอเคเราโอเคอะไรเงี้ย
ประมาณการช้อปปิ้งแต่ละเดือนของเรา
ไม่รู้อ่ะซื้อแบบให้กำลังใจตัวเองในการทำงานมีหน้ามืดบ้างแบบว่าซื้อมาทำไมอะไรเงี้ยตอนกลับ
อ่ะ
นี่รู้ข่าวมา
ค่ะ
นักข่าวไปสืบมาบอกว่าเสื้อผ้าของน้องกันที่บ้านเนี่ยมันเต็มจนจะล้นตู้แล้วใช่ไหมฮะ
<laughs>
อย่าเพิ่งไปขายเลยบริจาคให้พี่บ้าง
ตึง พี่อยากจะเปรี้ยวแต่พี่ไม่มีทุนทรัพย์
<laughs> ไม่เพราะว่าเสื้อผ้าน้องนี่คือต้องบอกว่าสายแฟร์ทุกชุดที่เราเห็นในคอลเลกชันเองเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าทั้งในโพสต์ใน
<laughs>
IG ของน้องเองแต่ละชุดเนี่ยเราก็รู้สึกว่าแหมก็อยากลองใส่บ้าง
แต่ฉันว่าเธอใส่ได้
แต่ว่าแบบขอฟรีไง
<laughs> งานฟรีต้องเข้าน้องได้ยินป่ะเนี่ยถ้าได้ยินแล้วก็ส่งมานะจ๊ะบ้านเลขที่ทุกอย่างบอกไปเลยค่ะเดี๋ยวของมาถึง
<laughs> ครับ โอเค
นะคะณจุดนี้เมื่อกี้เป็นแฟนคลับรุ่นเล็กผ่านไปทีนี้มาแฟนคลับรุ่นใหญ่บ้างอันนี้เนี่ยพวกเราก็น่าสนใจต้องเรียนรู้กันเอาไว้เหมือนกันนะคะ
ครับผม อันนี้ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้
ค่ะค่ะ
ครับผม
พี่บอยโกสิยพงษ์ค่ะคุณผู้ชมคะก็เข้ารับการผ่าตัดหัวใจตีบไปก็คือเขาตรวจพบว่า มี2เส้นค่ะคุณผู้ชมเนี่ยพี่บอยอ่ะเขาได้โพสต์แชร์ประสบการณ์เอาไว้ในเรื่องของการผ่าตัดด่วนนี่แหละค่ะ
ครับผมคือจากเริ่มแรกเนี่ยพี่บอยสังเกตว่ามีอาการเจ็บหน้าอกนะฮะแบบจุกๆมาสักพักใหญ่ก็เลยไปหาหมอก็จาก ตามคำรบเร้าของภรรยาตามที่เขาบอกนะครับผมว่าอยากจะให้ไปตรวจก็ยอมรับว่าตอนแรกเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความกังวลอะไรเพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยแข็งแรงปกติผลเลือดก็ดีแต่ปรากฏว่าคุณหมอเนี่ยพอไปตรวจจริงๆตรวจลึกๆแล้วตอนก็ไปพบว่ามีเส้นเลือดหัวใจตีบนะฮะก็เลยไปฉีดสีเพื่อเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ปรากฏว่าไปพบเส้นเลือดหัวใจตีบ2เส้นหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นเส้นหลักด้วยคุณหมอก็ประเมินว่าตีบไปแล้ว 75% ก็เลยแนะนำให้พี่บอยเนี่ยต้องรีบผ่าตัดด่วนที่สุด
นะคะซึ่งจะบอกว่าระหว่างที่รอผ่าตัดตรวจอีกทีเนี่ยการตีบเพิ่มไปที่ 80% อย่างรวดเร็วเลยนะคะซึ่งตอนแรกพี่บอยเขาก็คิดว่าเดี๋ยวรอไปอีกสักพักเถอะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทำนู่นทำนี่ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาค่อยผ่าก็ได้มั้งปรากฏว่าหมอบอกว่าคุณมันอันตรายมากเนี่ยถ้ามาขั้นนี้แล้วแล้วเกิดอุดตันในช่วงระหว่างนี้คือตายได้เลยนะเอาแบบนี้ดีกว่า
อันตรายมาก
ใช่ค่ะก็เลยกลายเป็นว่า เข้าพบแพทย์วันนั้นก็เข้าห้องผ่าตัดในคืนนั้นและทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปด้วยดีดังนั้นพี่เขาก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ว่าให้พวกเราเนี่ยได้เรียนรู้ไปด้วยกันเนาะเราจะได้ไม่ประมาทกับเรื่องของการดูแลสุขภาพอะค่ะคุณผู้ชม นะ
นะฮะก็โอ้โหแต่จริงๆโรคหัวใจนี่เป็นเรื่องที่น่ากลัวเพราะว่าหลายครั้งเองเนี่ยมันไม่ได้มีสัญญาณบอกอะไรเลยนะฮะ
ใช่ พี่เขาบอกว่าแค่รู้สึกจุกจุกนิดนิดหน่อยหน่อยเองอะคุณผู้ชมคือแค่นิดนิดหน่อยหน่อยนะแต่ข้างในอะไปตั้ง 75% แล้วดันเป็นเส้นเมนหลักด้วยพวกเราตอนนี้ก็กลับมาสำรวจนะคะ
ครับ ใช่ถ้าอันนี้ตามที่คุณหมอเขาบอกนะฮะถ้าใครที่มีอายุหรือว่าอายุเกินประมาณ45 ปีขึ้นไปหรือ50 ปีขึ้นไปหรือว่ามีกรรมพันธุ์หรือว่ามีคนที่บ้านเป็นเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจเนี่ยก็ควรจะต้องเริ่มตรวจเรื่องของหัวใจได้แล้วเพราะว่าบางทีเรื่องของหัวใจเนี่ยมักจะไม่มีสัญญาณเตือน
ใช่แล้วมันเป็นอยู่ข้างในเราก็ไม่เห็นเด้อ
ครับผม
ไปต่อค่ะกับช่วงเมาส์มอยรอบนี้เราจะเอาใจขาร็อกนะจ๊ะ
เมามอย หอยคือแบบไม่อยากเมาอ่ะ
ขอแค่เพียงได้ย้อนหันมองได้ทบและทวนความสุข
เพลงรักครั้งแรกจาก 5 ขาร็อกวง Bomb at Track ที่แวะมาฝากซิงเกิลล่าสุดจำ เพลงซึ้งๆสำหรับคนที่ยังคิดถึงรักครั้งเก่า นอกจากเนื้อเพลงที่แต่งเองแบบโดนโดนทั้ง 5 หนุ่มยังดีไซน์ดนตรีแบบจัดเต็มในท่อนโซโล่กีตาร์ซะด้วย ส่วนใครที่อยากจะซับน้ำตาต้องเข้าไปชม MV กันได้แล้วจ้า
อุ๊ยเลิศ
วันนี้หมดเวลาแล้วเราจะลากันด้วยเพลงของแม่พึ่งนะคะในครบรอบ 30 ปีการจากไปและเราทั้งคู่ลาไปก่อนสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ